พิเศษทีมงานแก๊งสาวเหลือน้อยค่ะ น้องคนเกษตรพิสัย อภัยไว้กันจากหน่อย งานแห่งเดิมต้องหอยงานแห่งเดิมต้องหอยตั้งเชียงคนคอยพี่พายอยากอายถึงตา แข่งเรือกับชีพมาลายน้องพี่พายทุกทงลำเลย มีเราเดียวสะดุด มีเราเดียวสะดุด สองเราไม่น่าจะไปนะตัวเธอ เป็นกำลังใจให้ ขอให้พี่ได้รางวัลที่หนึ่งอัน ถ้าไม่แพ้ลมแง่เชียง อยากสบตา อายขอบอกเพื่อนอยากสบตา อายขอบอกเพื่อนดูงานเกิดเธอโดนนานค่อยเว้ากัน
อ่ะโอเค ที่เราลองกันอยู่นั้นเป็นเสียง คอสสามทางไม่ใช่เสียงทางพูดผิดนะครับอันดับแรกลืมเลยสวัสดีคุณพี่ด้วยนะครับ ผ่านมาทุกครั้งก็อุดหนุนกันทุกครั้งนะครับไม่อุดหนุนได้ไงรถใหญ่ขนาดนี้นะครับ วิ่งงานเที่ยวละ500-600
เดี๋ยวจะวิ่งข้างหลังแล้ว
บอกมาบ่นแต่เช้าเลย ผ่านร้านนี้ทีไรอุดหนุนตลอดนะครับโอ้โหอุดหนุนพี่นะช่วยเหลือกันพี่จ๋านะครับ สินค้าที่นี่ดีทุกตัวราคาไม่แพงด้วยนะ ย้ำเลย ฟังเสียงแล้วเป็นไงพี่คอสามทางตัวนี้
โอเคนะครับ
นะครับคอสามทางตัวนี้จะยี่ห้อไมโครเทคนะครับ ส่วนตัวก็ชอบนะยี่ห้อนี้นะครับก็แต่จริงๆแล้วก็ชอบทุกยี่ห้อแหละนะครับเราเชียร์ทุกยี่ห้อนะครับเชียร์ทุกค่ายแล้วแต่ความชอบของลูกค้าเลย ตัวนี้จะเป็น 3 ทางนะครับ CE 234 XL นะครับ ตัวนี้จะเป็นคอส3ทางได้ 2 ทางได้ โดยการกดปุ่มด้านหลัง ส่วนหนึ่งคุณพี่ก็เป็นอยู่แล้วนะครับ คุณพี่ก็ทำเป็นอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะ อันนี้แค่ลองเฉยๆว่าใช้งานได้นะครับ ก็ ถ้าท่านใดสนใจก็ผ่านหน้าร้านได้เลยครับ รถติดถนนบางนาตราดไอ้ร้านติดถนนบางนาตราดไม่ใช่รถ
ไปรถติด
นะครับ แต่รถติดจริงๆ นะครับ เป็นบางช่วงแล้วกันพี่นะครับ อยู่กม.25นะครับ ฝั่งขาเข้า นะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งขาไปชลบุรีนะครับ ฝั่งขาออกนะครับ ผ่านมาก็แวะได้นะครับ มาพูดมาคุยมาชมสินค้ากันก่อนนะครับ ขอทดลองนู่นนี่นั่นได้นะครับขอชมนะครับสามารถทดลองได้เลย โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณนะพี่นะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอให้เฮงๆรวยๆถูกหวยเป็นพันๆล้านไปเลยเป็นไงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับ